ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ปิดลบประมาณ เก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากแรงขายทำกำไรและแรงกดดันทางเทคนิค ขณะที่ตลาดยังรับแรงกดดันเพิ่มจากความชัดเจนของกรอบการค้าระหว่างสหรัฐกับสหภาพยุโรป ซึ่งช่วยคลายความกังวลเรื่องสงครามภาษี ทำให้นักลงทุนลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้ดอลลาร์แข็งค่าต่อเนื่อง หลังประธานเฟดสาขาแคนซัสซิตี้ระบุว่ายังไม่มั่นใจต่อการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ทำให้ดัชนีดอลลาร์แข็งแรงและกดดันทองคำ ในเชิงเทคนิค ราคาทองยังสามารถยืนเหนือแนวรับ สามพันสามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ แต่หากการดีดตัววันนี้ไม่ผ่านแนวต้าน สามพันสามร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ อาจต้องระวังการพักฐานเพิ่มเติม กลยุทธ์การลงทุนวันนี้ แนะนำขายทำกำไรสถานะซื้อ หากราคายังไม่ผ่านแนวต้านและรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สามพันสามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยควรกำหนดจุดตัดขาดทุนหากหลุด สามพันสามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์สำหรับคืนนี้ นักลงทุนจับตาสุนทรพจน์ของประธานเฟดเจอโรม พาวเวลในการประชุมแจ็กสันโฮละ ซึ่งมีกำหนดการในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ตามเวลาไทยอย่างใกล้ชิด หากพาวเวลเน้นความกังวลเงินเฟ้อ จะหนุนดอลลาร์และกดดันทองคำแต่ถ้าโฟกัสไปที่ความเสี่ยงตลาดแรงงาน อาจช่วยหนุนให้ราคาทองปรับตัวขึ้นได้